เอาล่าสุดเลยเห็นมีคลิปลง TikTok ที่แบบทำเขาเรียกน้ำไข่มุกแล้วก็เห็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะชาวนา ชาวนา
ทำทำแปลงผักใช่ไหมลงในโซเชียลเออเป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าหุ่นแบบ
อ๋อ
หุ่นแซ่บ
แซ่บเออ
เออ
ก็ก็ช่วงนั้นว่างครับช่วงนั้น
<laughs>
มองกลางมองกลาง
ไบรท์ก็เลยทำสวน
มองตรงเลยไบรท์ไบรท์มองตรงเลยครับพี่ครับ
ใช่ใช่คือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลย
เออ
ก็เลยลองลองลองปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไรเงี้ย
เออ เออแล้วทำสวนมันร้อนหรือไงคะแบบต้องถอดเสื้ออะไรเออ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำก็คือดูตาม YouTube แล้วก็ทำตามเลย
จ้ะ
เออโดนโดนโฟกัสโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือชินยังคะ
ง่าย
โอเคไหมคะ
ๆชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
เขาไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะเออเออ
อืม
เออ
เป็นไง
มันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดนอย่างงี้
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาแล้วครับก็แล้วแต่เลยผมจะนำเสนอของผมมองอะไรก็มอง
อืม ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คเช็คคอมเมนต์จากแฟนๆไหมฮะ
ก็ดูบ้างอ่านๆก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรเงี้ย
อืม
มีถามเรื่องแปลงผักบ้างไหมคะหรือว่าถามแค่
เออ
ฝั่งนี้แปลงผักและฝั่งนี้หุ่น
เออ
เออไม่มีถามไหม
อ๋อ ก็ก็มีผักบ้างครับ
เออแต่ส่วนมากก็จะเป็นหุ่นใช่ไหม
เป็นหุ่นครับโอ้สว่างขาวมาก
แสดงว่าหลังหลังหลังจากนี้เราเราก็แบบจะฟิตหุ่นเพิ่มขึ้นไหมเพราะเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเรา
อ๋อก็ก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตเต็มตัว
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยเอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
อืมช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่ไบร์ทหรือยังไง
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่หรอกครับจะถ่ายละครอย่างเดียวครับช่วงนี้ละครใกล้ on air แล้วครับสิบเจ็ดกรกฎาคมครับละคร on air ครับฝากด้วยนะครับ
เออเรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดต้นถอดเสื้ออะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยครับก็ก็สนุกครับเป็นการเล่น
อ่า
romantic comedy ครั้งแรกของไบร์ทครับก็
เป็นหนุ่มผมยาว
หนุ่มยาว
จะเป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมฮะ
<laughs>
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับ
ทำทำไมหรอ
มันมันยากมันเหนื่อยมันมันใช้เวลาหรือยังไงคะ
มันใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดอยู่แล้วอันนี้เราคือต้องเผื่อเวลาไปอีกสองชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็
เออ <laughs> จ้ะ เออ
ก็นานแล้วก็เหนื่อยเมื่อยค
ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่ในกอง
อยากครับมันมันก็แบบกินกินข้าวเนี้ยแบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ยมันต้องแบบอืมอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อย่างแฟนๆเองเขาก็ชอบนะเพราะเป็น
เราเข้าใจใช่ไหม
อะไรนะ
feel แบบเออ
มันแปลกตาแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอพอก่อน
เออ แต่เวลาไว้ผมยาวก็ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
น่าสวย
เออ
เออ
ไม่จริงเหรอ
ในมีก็หน้าเราแบบ
อ๋อหน้า
ได้ได้ร
ได้ได้ได้ทุกทรงอู
หวานหวาน
ปได้ทรง
ย่างเงี้ย
ได้ทุกทรง
เออ
เออ
สะบัดผมยังไงนะ
ไม่ไม่กล้ามั่นเลย
<laughs>
<laughs> อ่าถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อยซื้อทองก่อนหน้านี้ค่ะหนึ่งกิโลเลยพี่ไม้
ครับครับใช่ หนึ่งกิโลใช่ใช่
เออตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่หรือว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับคือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
เออ อืม จ้ะ
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
เอออยากได้อีก
เรา เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันมันแบบซื้อไปขายทุกกำลงกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไหมล่ะเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเค
ครับ เออ เออ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมาเยาวราชเลย
อืม
เราก็เลยแบบเออวันนั้นมาเสร็จงานเร็วก็เลย
ไปกันเลย
ไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
ตอนนั้นราคาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวดังหมดไม่ได้
คือเทเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
ใช่ก็ถือว่าฝันคุณแม่จบ
เออ อืม
ฝันคุณพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้
อืม
เออ
เราทำเต็มที่เลย
หนึ่งกิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเขาเรียกร้อง
เออคือความต้องการของเราคือซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะเรา
อืม
มันเป็นทองที่ international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลก
อืม
ถ้าที่ไทยจะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง
อ
เก้าสิบืเก้า
ม
แต่ทีเนี้ยทอง เก้าสิบเก้า มาซื้อสตาร์ทที่หนึ่งกิโลเท่านั้น
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ซื้อหนึ่งกิโลให้เลย
แต่ไบร์ทเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะตั้งแต่ทำงานได้มา
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มมาหัวเราะ
เออ เอา วันนั้นหนึ่งกิโลอาการคุณแม่เป็นยังไงคะ
ยิ้มไม่หุบอะครับ
เออ อันนี้คืออันนี้
<laughs> ส่วนเราส่วนเรา
ตัวเราก็เฮ้ยเอาไงต่อดีวะชีวิต
เออ อันนี้คือทำข้อตกลงกับคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่หนึ่งกิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
อันนี้คือใหญ่ ใช่ หยุดก่อนครับ
หยุด
หยุด
หยุดหยุดก่อน
ก่อน
ก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้ว
แต่คุณแม่ชอบทองนะ
แม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบนี้
เออ
ได้แล้วคุณพ่อได้อะไรคุณพ่อได้ทองเหมือนกันปะ
แต่หลังจากที่มันผ่าน
ไม่ไม่ไม่คุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อซื้อที่ให้
พ่อได้ไปสวนมั้ย อ่ากี่ไร่กี่ไร่ฮะ
ประมาณสี่สิบกว่าๆครับ
โอ้คุณ
ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
เออ
หมดหน้าตัก
เรียก เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่ทั้งหมดเลย
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเองไหม
เออ
อันนี้เป็นเป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดครับเป็นเป็นเขาเป็นเขา
อืมซื้อเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆจริงเหรอ
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูก
อุ้ยจริง
โอ้
จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรคะ
ตอนนั้นคิดอะไรถึง
เราพาดหัวว่า
จังหวัดอะไร
เอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ
แล้วตอนนั้นคิดอะไรถึงให้คุณพ่อ
แล้วตอนนี้ดำเนินการเป็นยังไงแล้วถึงไหนแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่ตั้งวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรก
บวงสรวง เออ
คือ plan plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไงครับ
ขนาดนั้น ใช่
จริงเหรอ
คือคุณพ่ออยากคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนอะไรเงี้ยแบบไปเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากไปอยู่ที่นั่น
เออ อืม
อ๋อ
เหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับ
เออ
เรานึกว่าเออซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงนะมันเยอะมาก
ไม่ได้ซื้อแล้วจบเออ
บอกบอกราคาได้ไหมว่ากี่หลัก
อุ้ยไม่บอกดีกว่า
เออ การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
เออ การการจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนรภัทรอีกไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปทำงานของเราต่อ
อืม อ่ะทองไปละเข่าไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี่
เนี่ย
โอ้
ให้เขาหมดแล้ว
โอ้
ไออยากไออยากจะหมดแล้วครับ
<laughs> จริงๆไบร์ทตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้างคะ
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เออ เป็นเฮา
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยนั่นคือความฝันเรา
เออ นี่มีไหม
นี่หารถ
เออแล้ว
คอนโดนิดเดียวยังสามสิบล้านเลย
<laughs>
ของเราเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็น
จ้ะ
อืม
แบบว่าเป็น achievement ต่างๆเช่นแบบว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พออะไรเงี้ยค่อยๆไป
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมหรือไม่ค่อยอย่างนี้เท่า
ไม่ค่อยติด
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆที่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้ออยากซื้อบางช่วงรู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละร้อยพออะไรเงี้ย
ไหร่ อืม อืม
มันแล้วแต่อารมณ์มาก
โอ้โห
แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
ไปหมดแล้วครับ
เก็บไม่
<laughs> เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่
เก็บไปเก็บไป
เริ่มนับ
ใช่
คือเราไม่ซื้อแบรนด์เนมซื้ออะไรนี่เพื่อเก็บตังค์ไว้แบบ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือยังไง
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอแบรนด์เนมเก็งกำไร
อ๋อไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกำไรไม่ค่อยส่วนมากไว้จะหลังๆเนี้ยอาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบสงบนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ไม่อ่านหนังสือ
จ้ะ ก็เลยแบบ
เก็บอย่างเดียว
เออนั่งเพราะอะไรถึง
คุณไปนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ เออ
สมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเงี้ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะ
เออ
แล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อเลย
นิวไบแล้วไม่แบดบอยแล้ว
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับไบร์ทขอบคุณครับ